สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลาวพัฒนาที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ สามสิบ กันยาที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลออกไปที่ ศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ของเรา เลขสี่ตัวไม่ไม่เข้านะครับ รอบนี้ผิดนะครับนะ ก็จับคู่ครับ จับคู่ก็ได้แค่ นิดเดียวเฉียวๆไปนิดเดียวครับ มาแค่สองเท่านั้นเองครับ ไม่เข้านะครับ ถือว่า ผิดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นี่ครับ ไปออกรัฐบาลไทยนะครับนะ ห้าหกกับเก้าห้านะครับ ให้ลาวไปออกไทยนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยของเรานะครับ ให้ล่างไปขึ้นบนนะครับ รู้สึกว่า ดวงจะไม่ค่อยสมพงษ์เท่าไหร่ครับนะ ไม่ปังเลยนะครับช่วงนี้ ก็ ว่ากันต่อไปครับตามสูตรครับนะผิดถูกก็เราไม่ได้คิดคำนวณเองครับว่าไปตามสูตรนะครับ รู้สึกเลขเด่นเราให้วิ่ง ไปที่หกกับหนึ่งนะครับนะ ถ้าจำไม่ผิดงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับ ลาวพัฒนานะครับก็น่าจะ มีเลขหนึ่งนะครับที่ติดไปนะครับนะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เราน่าจะให้วิ่งไปที่หก หกกับหนึ่งนะครับเด่นไปที่หกกับหนึ่ง นะครับก็มาที่หนึ่งนะครับ แต่ก็จับคู่ไม่เข้านะครับนะ เรามาลุยกันต่อครับ สำหรับลาวพัฒนา วันที่สองตุลานะครับ รอบนี้เสนอเป็น สูตรจับคู่แบบใหม่นะครับนะ เราก็ปรับปรุงนะครับ เมื่อไม่เข้าเราก็ต้องมีการปรับปรุงสูตร นิดหนึ่งนะครับ ก็จะทดลองให้ดูสูตรนี้ก่อนครับนะ วันนี้ใช้สูตรเดียวนะครับไม่ใช่เยอะ เข้าก็เข้านะครับไม่เข้าก็ว่ากันไปนะครับนะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็มีเสนอแนะนะครับผม เราไล่มาเลยครับตัวนี้จะเป็นสูตรแบบ เด่นแล้วก็จับคู่วิ่ง วิ่งมาตัวเดียวนะครับสองตัวนะครับตัวเดียวหรือสองตัวนะครับที่มันชนนะครับใช้ดูสูตรนี้ก่อนนะครับสูตรที่เป็น สี เหลืองกับสีชมพูอ่อนนะครับนะ ชนกันแล้วค่อนข้างมาดีนะครับนะรอบวันที่เก้านะไม่เข้านะครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับชนหกแปดหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งหกนะครับนะก็มาชนที่สองตัวนะครับที่หกกับหนึ่งนะครับ เลขก็ออกมาที่ หกเจ็ดนะครับนะเราจะใช้เป็นตัววิ่งนะครับ ทำเป็นตัวเด่นนะครับ สิบสามกันยานะครับ สี่หกเก้ากับสองหกหนึ่งนะครับก็ชนที่หกนะครับ ชนที่หกนะครับ แล้วก็มาชนที่หก ที่เลขสี่ตัวแล้วเอ่อสี่ตัวแล้วด้วยนะครับนะ ก็มาที่หกหนึ่งนะครับ วันที่สิบหกกันยา สามห้าแปดกับแปดสองเจ็ดนะครับก็ชนที่แปดนะครับนะ ชนที่แปดมาที่สามแปดนะครับ วันที่สิบแปดนะครับ หกแปดหนึ่งกับหกศูนย์ห้านะครับตรงนี้ชนที่ หกนะครับ ก็มาหกห้านะครับ ยี่สิบกันยานี้ไม่ชนกันนะครับนะหนึ่งสามหกกับศูนย์สี่เก้าไม่ชนนะครับ ไม่ชน แต่เลขในกลุ่มก็ยังมาอยู่นะครับนะแปดหกกับสี่สี่ครับ ก็ยังมาอยู่ น่าจะหลุดเฟรมมาแล้วครับอ่ายังอยู่ครับผม ก็วันที่ยี่สิบสามนะครับนะห้าศูนย์เจ็ดกับหกศูนย์ห้าชนสองตัวนะครับศูนย์กับห้ามาที่ศูนย์นะครับ วันที่ยี่สิบห้า เก้าหนึ่งสี่กับศูนย์สี่เก้านะครับ ตรงนี้ชนกันที่สี่กับเก้า นะครับก็มาสองตัวแล้วนะครับนะทั้งสี่ทั้งเก้านะครับสี่ห้ากับเก้าหก วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหกหนึ่งแปดกับสี่แปดสามนะครับ ก็ชนกันที่ แปดนะครับก็มาที่สี่แปดนะครับ รอบนี้นะครับวันที่สามสิบที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ แอดเด่นนะครับหกนะครับมันชนกันเยอะมากนะครับนะหกกับหนึ่งนะครับนะ ก็ นี่ครับหกกับหนึ่งมาที่หนึ่งนะครับหกหลุดไปนะครับหกไม่มานะครับ แล้วก็เลขฝั่งนี้เราก็หลุดด้วยนะครับนะ ก็สังเกตว่าถ้าเราจะจับ สองตัวเนี่ย ด้วยกันนะครับ มาไหมก็มีมาบ้างไม่มาบ้างนะครับเริ่มแต่วันที่ สิบเอ็ดกันยายนเลยนะครับนะ ถ้าชนกันจะได้เก้า เก้าตัวเก้าชุดนะครับมาที่หกเจ็ดนะครับถ้าชนกันมาที่หกหนึ่ง ชนกันที่สามรอบนี้มาที่สามแปดนะครับ รอบนี้มาที่หกห้านะครับนะ รอบนี้ไม่เข้านะครับชนแล้วไม่มานะครับนะ รอบนี้ ชนก็ยังไม่มานะครับ วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าชนก็ไม่มานะครับนะเอาส่วนนี้ส่วนนี้ไม่ชนกันนะครับก็ไม่มา วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าอ่ารอบนี้เข้านะครับนะแปดสี่นะครับจับไขว้กันนะครับแปดสี่ รอบที่สามสิบ รอบที่สามสิบอ่าได้หนึ่งหนึ่งนะครับนะมาหนึ่งหนึ่ง ก็ อ่าแต่ท่านนะครับถ้าชอบแบบ ชนชนแล้วอ่านำมาเป็นตัวเด่น รอบนี้ก็ชนที่ศูนย์นะครับนะ ชนที่ศูนย์แต่ถ้าชนทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเด่นที่สุดแปดนะครับนะแปดแปดแปดนะครับชนที่เลข สี่ตัวเราชนที่แปดนะครับนะ ก็จะเด่นที่แปดกับศูนย์เนี่ยนะครับนะแต่ว่าถ้านำสองสูตรที่มาชนกันจะได้ตัวเดียวคือเด่นที่เลขศูนย์นะครับนะว่าสูตรนี้จะมาไหมนะครับนะ หรือท่านจะนำ สามตัวนี้นะครับมาจับ ไขว้กันนะครับก็จะได้ทั้งหมดอยู่เก้าชุดนะครับนะ ก็จะลองดูครับสูตรใหม่ๆครับ รอบนี้จะใช้ สูตรนี้นะครับมาชนกับสูตรนี้นะครับ เนื่องจากแอดไล่ดูแล้วมาค่อนข้างดีนะครับนะเรามาตั้งแต่ ถ้ารุ่นนี้ก็เข้านะครับนะหกห้านะครับนะเดี๋ยวไล่คร่าวๆให้ดูนะครับนะ หกแปดหนึ่งอ่ะสูตรนี้เราผิดนะครับสี่ หกเก้ามาชนกับสี่ตัวเรานะครับมันก็จะได้ไป รอบนี้ไม่เข้านะครับ ห้าสามแปดตัวนี้ได้สามแปดนะครับ วันที่สิบแปดเนี่ยได้ หกห้านะมาชนหกห้านะครับ วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบไม่เข้านะครับนะ ชนก็ยังไม่เข้าอยู่นะครับวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามศูนย์อ่าไม่มานะครับนะ อ่า ก็มีเข้าไม่เข้าเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับก็ชนให้ดูครับตามความเป็นจริงนะครับ เก้าหนึ่งสี่มาชนกับ อ่าตัวนี้ได้สี่ห้านะครับนะ สี่ห้า กับเก้าหกนะครับมาบนล่างเลยนะครับนะ หกหนึ่งแปดมาชนกันหนึ่งห้าเจ็ดแปดอ่ารอบนี้ ก็ยังไม่มานะครับนะ เป็นที่สองหนึ่งนะครับ แสดงว่าอัตราการชนเนี่ยถ้าจับ ไขว้กันนะครับ แอดว่า สูตรนี้เข้ากับสูตรนี้ก็ น่าจะเข้าได้ดีกว่านะครับนะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยัง มาจับสูตรนี้ให้ดูนะครับนะเนื่องจากเป็นสูตรหลักที่เราใช้มานะครับ มันผิดแล้วรอบนี้น่าจะเข้านะครับนะน่าจะมาตัวหนึ่งหรือสองตัวนะครับสำหรับสูตรสี่ตัวนี้นะครับ ก็จับให้ดูเลยครับนะ ลาวพัฒนานะครับศูนย์แปดสามทุนกับสองสี่แปดห้านะครับให้เด่นไปที่ศูนย์กับแปดนะครับ ศูนย์กับแปดนะครับ แล้วก็มีเด่น อีกห้าอีกศูนย์หนึ่งนะครับห้าคือสูตร สูตรนี้นะครับนะ นี่ เด่นหลักๆคือเลขศูนย์นะครับนะศูนย์รองแปดนะครับ จับคู่นะครับแปดสองแปดสี่ แปดแปดแปดห้าศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์ห้า สามสอง สามสี่สามแปดสามห้านะครับตัดแต้มรอบนี้ลองใช้แต้มใหม่ดูนะครับนะ แต้มของเรานะครับ แปดเก้าหนึ่งสามห้ารอบนี้ได้หกตัวนะครับแต้มตัดด้วยหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ที่ผ่านมาหรือท่านจะ นำหนึ่งห้าศูนย์มาชนกับ มาไขว้กับแปดศูนย์สามนี้ก็ ก็ลองดูครับแต่ก็เป็นตัวเลขใกล้เคียงกันนะครับนะ มันไม่มีแค่หนึ่งนั่นเองนะครับ เนี่ยแปดหนึ่ง นะครับถ้าตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวลองจับให้ดูนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับลองปรับดูนะครับผม แปดศูนย์สามกับหนึ่งห้าศูนย์นะครับก็เป็นเลขใกล้เคียงกันนะครับนะ แปดหนึ่งแปดห้า ถ้าจับขึ้นมานะครับใกล้เคียงกันนะครับนะ ก็จะมาชนมีตัวเลขที่ชนก็มีแปดห้านะครับนะแปดห้า แปดศูนย์ ศูนย์ห้า สามห้านะครับที่ชนกับ เลขในกลุ่มเรานะครับนะ ก็มีชนอยู่สี่ตัวนะครับ ก็เป็นตัวเลขใกล้เคียงกันนะครับนะ กับเลขกลุ่มนี้นะครับ ก็ ตัดมาเลยครับไม่เสียเวลา ลาวพัฒนาวันที่ สองตุลาคมนะครับ ให้เด่นเลขวิ่งไปที่ศูนย์นะครับรองแปด เลขสี่ตัวแล้วครับสอง สี่ ห้า แปดนะครับ ตัดมาหกชุดนะครับแปด สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด ศูนย์ ห้าแล้วก็ห้า สี่ ห้า สี่เนี่ยมาจากนี้นะครับ เลขในกลุ่มเดียวกันนะครับ มันจะเด่นอยู่ ในเลขประมาณนี้นะครับศูนย์ ห้า แปดเนี่ยนะครับ ชอบไปสี่ สาม แปดนะครับนะ สำหรับลาวพัฒนาวันพุธนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้เป็นวันพระนะครับเลขแปด ไม่แน่ครับอาจจะมานะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผม ขอบคุณที่คอยติดตามรับฟังแล้วก็คอย ชี้แนะมานะครับขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยทรัพย์ ทุกทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ